เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยครับผมวันนี้กับผมครับ CAT ORDER และท่านผู้ชมกำลังรับชมอยู่ตอนนี้ก็คือเกม Princess Connect รีไดฟ์ ครับผมมาฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสรุปกิจกรรมทั้งหมดที่ได้อัปเดตกันเข้ามานะฮะว่าหลังจาก patch ฤดูร้อนนะฮะหรือว่า Princess เกลียวคลื่นนะฮะ ของทางด้านของเกม Princess นะฮะว่าสรุปแล้วว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างแล้วมีกิจกรรมอะไรให้เล่นบ้างยังไงก็อย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของผมถ้าเกิดว่าใครที่เกิดว่าดูแล้วหรือว่าไม่ชอบใจหรือว่าติชมยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างก็ได้นะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมกันยังไงก็ไปรับชมกันเลยดีกว่าฮะไปเอาละฮะก็ต้องขอเกริ่นก่อนนะฮะว่ากิจกรรมพักร้อนสุดอันตรายของทางเกม Princess Connect รีไดฟ์ นะฮะ ได้อัปเดตเข้ามาได้ประมาณ สองถึงสาม วันแล้วฮะหลังจากวันนี้ผมอัดของวันที่ สามสิบเอ็ด เดือน สิบสอง นะส่งท้ายปีกันนะฮะผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครไปดูช่องอื่นแล้วหรือว่าได้ข้อมูลมาแล้วยังไงก็ ดูช่องนี้ประกอบไปด้วยถ้าเกิดว่ามีข้อมูลผิดพลาดอะไรต้องขออภัยไปด้วยนะครับผมเพราะว่าผมก็ข้อมูลอาจจะไม่นานเท่าไหร่แต่ผมที่ผมมาอธิบายก็เพื่อว่าตามความเข้าใจของเราเนาะตามความสนุกสนานยังไงก็ถ้าเกิดว่าใครผิดหวังหรือว่า <laughs> ไม่ชอบยังไงก็ต้องขออภัยไปด้วยนะฮะยังไงก็ไปจะพยายามให้ทำดีที่สุดฮะโอเค อย่างแรกเลยคือที่อัปเดตเข้ามานะฮะ ขอแนะนำเป็นตู้กาชาก่อนละกันฮะเป็นตัวที่ทำให้ผมเจ็บมากที่สุดเกมนี้ คิดสมบัติไส้ฮะเป็นตัวของทางด้านเปโกลินฮะ คือตัวละครใหม่เปโกลินครับผมเป็นตู้กาชาใหม่เปโกลินฤดูร้อนฮะ ผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมจะไม่ได้แล้วแหละผมเปิดไปประมาณเปิดนอกรอบไปนะประมาณ เก้าพัน ละ คือเกือบ เก้าพัน เพชรละผมไม่ได้อะ <laughs> เกลือมากแต่ถ้าเกิดว่าใครได้ก็ ยินดีด้วยฮะท่านผู้ชมทุกท่านถ้าเกิดว่าใครได้ก็ยินดีด้วย โอเคก็ทางด้านเปโกลินครับอัปเดตเข้ามาเป็นเปโกลินสามดาวแล้วก็มีชุดสกรีนนะฮะ สวยมากเลย อยากได้เหมือนกัน <laughs> ทำไงถึงจะได้วะเนี่ยโอเคถ้าใครได้ก็ไม่ต้องอธิบายเยอะนะฮะก็ตามนั้นโอเคฮะอย่างที่สองช่วงกิจกรรมนี้ก็จะมีทางด้านของอ่า การลง dungeon แล้วจะเป็นการจะเป็นทางด้านของการ
私、
เพิ่ม
砂のお城というものを作ってみたいのですが、
เม็ดเขียวฮะคูณเม็ดเขียวให้เราฮะเหลืออีกสี่วันนะฮะถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมลง
お手伝いいただけますでしょうか。
ดัน ผจญภัยนะฮะท่านผู้ชมก็จะได้เม็ดเขียวเพิ่มมาอีกฮะ นี่ฮะก็เป็นประมาณคูณปะ น่าจะเป็นประมาณนั้น มันจะคุ้มกว่าลงปกตินะอ่ะหมดพอดีนี่หว่าไม่พอ เพชรก็ไม่พอด้วย <laughs> หมดแล้วหมดอีกฮะก็ประมาณนี้ฮะจะเพิ่มช่องของไอเทมที่ใส่นะครับผม แล้วก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์การ drop เม็ดเขียวเพิ่มขึ้นนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วก็มาดูทางด้านกิจกรรมกันดีกว่านะฮะกิจกรรมพักร้อน
主
นี่ อ่า เห็นไหม quest กิจกรรมก็จะมีตามกิจกรรมเหมือนปกติเลยฮะ มีระดับ normal อ่าระดับ normal ก็ปกติ แล้วก็ระดับ hard นะครับผม ส่วนระดับ hard ที่เข้ามานี่จะเป็นทางด้านของ อ่า เป็นด้านของน้องโคโคโระนะฮะ น้องโคโคโระชุดว่ายน้ำนะครับผม ซึ่งผมก็ได้มาแล้ว ซึ่งท่านผู้ชมหลายคนก็น่าจะได้แล้วแหละฮะ นะฮะ ซึ่งการที่จะได้น้องโคโคโระเนี่ย อ่า น้องโคโคโระชุดว่ายน้ำเนี่ย มันมีเงื่อนไขอยู่ว่าท่านผู้ชมต้องเล่นผ่านด่านระดับ อ่า ระดับ hard นะฮะ ระดับ hard ของทางนี่ อ่า ระดับ hard ของทางด้านกิจกรรมน่าจะอยู่ที่ประมาณ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะอยู่ที่ประมาณสาม เออไม่ใช่สิ มันจะโผล่ในเรื่องใช่ไหม แล้วท่านผู้ชมให้เล่นนี่ อ่า กำจัดบอสเนี่ยฮะ บอสปลาหมึกนี่ ระดับ อ่า ระดับ hard เนี่ยประมาณสิบรอบมั้ง สิบหรือห้ารอบนี่แหละฮะ เนี่ยฮะ ตัวปลาหมึกตัวนี้นะ ให้กำจัดให้ครบห้ารอบฮะ แล้วท่านก็จะปลด อ่า เป็นตัวละครของน้องโคโคโระนะฮะ จะได้มาหนึ่งตัวละครเป็นตัวละครหนึ่งดาวเลยนะฮะผม แต่ถ้าเกิดว่า นี่ประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวนะ นี่ท่านก็จะได้มาเป็นตัวละครโคโคโระหนึ่งดาวนะฮะ ก็หนึ่งดาวก็ไม่มีอะไรเลยฮะ คือ rank จ๋าๆหนึ่ง rank หนึ่งเลยเวลหนึ่งเลยฮะ ประมาณนี้คล้ายๆว่าเป็นตัวละครใหม่ไปเลยประมาณนั้น โอเค อึ๊บ แล้วก็อะไรอีกไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ
主
โอ้คลิกผิดคลิกถูก อืม อ่ะ มาที่ quest ก่อนนะฮะ โอเค แล้วก็ชุดว่ายน้ำชุดต่อไปที่ผมเห็นนะ จากเนื้อเรื่องนะฮะที่ผมดูถ้าเกิดว่าใครดูเนื้อเรื่องหรือยังไม่ได้ดูนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเนื้อเรื่องอีกต่างหากเนาะ เดี๋ยวผมจะมานั่งดูคลิปเนื้อเรื่องแล้วอธิบายไปไปเลยนะฮะ ส่วนนี้ผมว่าน่าจะเป็นของตัวชาเลนนะฮะ มีทั้งโคโคโระอ่า skin ว่ายน้ำชุดว่ายน้ำแล้วก็ของชาเลนนะฮะ ชาเลนพอดีเลยผมกำลังปั้นชาเลนเข้าทีมพอดีนะฮะ ส่วนนี้ก็จะเป็นอีกบอสของทางด้าน very hard นะบอสปลาหมึกค่อนข้างที่จะยากเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าผมลงไปแล้วก็คงจะยังไม่ผ่านนะ ขนาดรอบที่หนึ่งผมยังไม่ผ่านเลยเวลเก้าสิบด้วยบอสนี่ระดับ very hard นะฮะค่อนข้างที่จะยากเหมือนกันนะฮะ อ่ะนี่ครับ มีอีกอันนึงคือถ้าช่วงเวลา login นี่แคมเปญบอกว่าเพียง login เข้าเกมทันที รับจดหมายทันทีวันละหนึ่งครั้งนะฮะ และทำการ reset ทุกเที่ยงคืนเมื่อกดรับจดหมายจะได้รับเพชรฟรี สี่ร้อยห้าสิบ เพชรนะฮะ นี่เป็นโอกาสของคุณที่จะแข็งแกร่งขึ้นก็คือว่าแค่ท่าน login เกมนะฮะทุกวันจนถึงวันที่อ่าวันที่ ห้า มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด ฮะ เวลา ยี่สิบสามจุดห้าเก้า น นะฮะ ท่านก็จะได้อ่าเพชรทุกวันฮะ วันละ สี่ร้อยห้าสิบ นะฮะ ก็ประมาณนี้เนาะ ส่วนดันผจญภัยผมแนะนำว่า ค่อนข้างที่จะลงยากนะฮะ
主様と海。
อ่า ผมว่าน่าจะเอาเป็นไป
ギルド管理局。
ไปทางลงดัน hard มากกว่านะผมว่า เพราะว่า very hard นี่ค่อนข้างที่จะโหดเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าใครลงผ่านแล้วก็ดีใจด้วยนะฮะ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ผมว่าน่า น่าจะมีประมาณนี้แหละฮะ ก็คงไม่มีอะไรมาก ส่วนมากมันจะเป็นทางด้าน backup กาชามากกว่านะฮะ ท่านผู้ชมคิดว่าไงฮะ เปิดยากไหมฮะ แต่ละคนอุ้ย อ้าว ได้กล่องทองด้วย ได้ challenge ยี่สิบ เนี่ยฮะ การลุ้นอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะ โอเค reset อึ๊บ ไม่ reset ล่ะ เอา challenge ดีกว่านะ reset ดีกว่าฮะ อึ๊บ เปลี่ยน อ่า reset ไป ทำการ reset เปิดใหม่ฮะ
お疲れ様です。
เปิดจะได้น้องโคโคโร อึ๊บ ท่านผู้ชมฮะ ถ้าท่านผู้ชม คิดว่าไงฮะ ท่านผู้ชมเปิดได้แล้วคิดว่าเปโคลินนี่ค่อนข้างราคาแพงไหมฮะ ผมคิดว่าราคาแพงเหมือนกันนะ <laughs> โอ้โห แต่ละคนเปิดกันได้ง่ายๆเลยแต่ผมไม่ได้เลยวะ ผมพยายามแล้วพยายามอีกนะ เปิดนอกรอบก็เปิด เปิดอัดคลิปก็เปิด ไม่ออกฮะ นะฮะ ก็คลิปรวมๆแล้วก็จะมีประมาณนี้นะฮะ ส่วนกิจกรรมอะไรมันก็อ่าเหมือนเดิมฮะ ก็ไม่มีอะไรมาก แต่ว่าที่พิเศษคือ skin มันเปลี่ยนไปแล้วก็มีตัวละครใหม่เข้ามานะฮะ ส่วน skill เปลี่ยนไหม ผมก็ยังไม่แน่ใจฮะ เพราะผมยังไม่ได้ใช้ฮะ ส่วนใน arena ที่ผมไปเจอก็ยังไม่เห็นนะ ก็ยังไม่เห็นแบบว่ามีอ่าเปโกลินตัวนี้เข้ามาลงใน arena เท่าไหร่นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีคำแนะนำอะไรก็ขอบคุณมากนะฮะ ยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะฮะ ยังไงก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าด้วยนะครับผม ถ้าเกิดว่า อะไรไม่ดีในปีที่แล้วก็ขอให้ทิ้งไป แล้วก็ขอให้เริ่มปีใหม่ด้วยทุกท่านขอให้มีความสุขมากๆนะครับผม ยังไงก็ช่อง CAT ORDER ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนกันมาโดยตลอด ยังไงก็พยายามจะทำคลิปใหม่ๆต่อไป ยังไงก็ ขอบคุณจริงๆฮะ ขอบคุณทุกท่านจริงๆฮะ ยังไงก็มีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันไว้ด้านล่างก็ได้นะฮะยังไงก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ
ギルド管理局。救護員の皆様に水着を選んでいただきました。
เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ครับ
似合っていますでしょうか。
สวัสดีปีใหม่ครับเหมียว บ๊ายบาย